ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนวมินทรมหาราชสำนักพระราชวังเปิดให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรและประชาชนมาวางพวงมาลาและเดินทางมาถวายราชสักการะเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณอุทยานเฉลิมพระเกียรติสนามม้านางเลิ้งเขตดุสิตกรุงเทพในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารและน้ำดื่มเพื่อมอบให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาถวายราชสักการะโดยเริ่มแจกจ่ายให้กับประชาชนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป วันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตรวจเยี่ยมและเป็นประธานมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานกรมพัฒนาชุมชนโดยนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายสุประชัยโพสุผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมมอบนโยบายโดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชนและพัฒนาชุมชนจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดร่วมรับมอบนโยบายณห้อง ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชั้น ห้า กรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้า นาฬิกา นายบุญส่งทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจัดการเลือกตั้ง ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน เป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคม พร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานประกันสังคม ร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน เชิญชวนนายจ้าง ผู้ประกันตน ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน เป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคมณศูนย์อำนวยการจัดการเลือกตั้งชั้นหนึ่งอาคารวิทูลแสงสิงแก้วสำนักงานประกันสังคมถนนติวานนท์จังหวัดนนทบุรี
ในนามของสำนักงานประกันสังคมนะครับ อยากกราบเรียนเชิญชวน ผู้ประกันตนและก็นายจ้าง ได้โปรดลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยท่านสามารถลงทะเบียนผ่านระบบได้สองระบบคือระบบ เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมและก็ไปแจ้งความจำนงที่สำนักงานประกันสังคมได้ทั่วประเทศ โดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ
สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ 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 เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก